กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ <coughs> เสาร์ของวันที่ 18 วันพุธนะครับ มิถุนายน 2568 นะครับ มาเจอกันเสาร์วันพุธ ท่ามกลางนะครับ บรรยากาศ นะครับ ถือว่าแดดนะครับมื้อนี้แดด อากาศร้อน อาการของแอดวิไลก็ยัง บ่ดีปานใดนะครับ ก็เลยมื้อนี้ ตามที่จริง พูดคุยบอกกับ FC มื้อวานนี้นะครับ ว่าจะไปงานจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ แอดวิไลไอนะครับมีอาการไอ เป็นช่วงๆก็เลย ขอลานะครับ ให้ ผู้ช่วยไปแทนนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปนะครับ แอดวิไลก็ยันไปไอใส่หมู่ใส่พวกนะครับ ในทีมผู้นำก็เลยบ่ไปนะครับ ให้ผู้ช่วยเพิ่นไปแทน นะครับ ก็เลยขอลาผู้บังคับบัญชาเรียบร้อย นะครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ แอดวิไลก็ได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ ตารางเงินล้านนะครับของปู่โคราชนะครับ มาฝาก FC ทางช่องกัน เข้ามานะครับแอดวิไลเมื่อคืนนี้ก็อ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์กัน สำหรับช่วงเช้านี้ยังบ่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC นะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจ ครับในอาการบ่สบายของแอดวิไลนะครับ ก็ค่ะแบบว่า ถ้าแอดวิไลคิดว่านะครับ ถ้าเป็นภาษาโบราณเฮาแอดว่า คิดว่าเป็นไข้ ลากสาดนะครับ คำว่าไข้ลากสาดไข้ซ้ำเหี่ยก็คือว่า ไข้แบบ ระยะยาวนะครับ เพราะว่าแอดวิไลก็เคยไข้นะครับ อาการแบบนี้ บางเวลาก็จะพ่ออยู่นะครับ บางเวลาก็จะ ปวดหัวมาหนักนะครับ เพราะว่า มี FC คอมเมนต์มาถามอยู่ว่าแอดวิไลได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่บ่นะครับ ก็คือแอดวิไลบ่ได้ฉีด2 ปีแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งก็คือ นะครับเพราะว่า ช่วงก่อนๆหน้านั้นนะครับแอดวิไลได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่ บ่อีหลีเติบก็จะบ่เป็นไข้เป็นหยังนะครับ อันนี้ แอดวิไลยอมรับว่าบ่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่2 ปีแล้วนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มีอาการออดๆแอดๆนะครับ เอาง่ายๆครับ FC ก็คือแบบพอรำคาญนะครับพอรำคาญ บางเทียบางที่กะพ่ออยู่ นะครับบางเทียบางที่เวลาจะมานะครับเขาก็มีอาการปวดหัว แล้วก็มีเหงื่อซึมนะครับ เรื่องไอนี่ก็เป็นช่วงนะครับเป็นยก ถ้าไอเป็นช่วงนี่ก็เอาแบบว่า จนปวดเบ้าตาเลยนะครับ มันจะขึ้นไอเป็นยก นะครับนี่ก็เลยเหตุผลให้ที่แอดวิไล ครับบ่ไปร่วมงานนะครับจังหวัดเคลื่อนที่มือนี้ก็เลยขอลานะครับ ให้ผู้ช่วยเพิ่นไปแทนนะครับไปปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ แล้วก็มีลูกบ้านไปรับ โฉนดสปก.หลายไร่พอสมควรนะครับก็เลยมอบหมาย นะครับให้ ผู้ช่วยเพิ่นไปแทนนะครับ ก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับสำหรับตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ ได้มาแล้วรีบปล่อยทันทีนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงนะครับ ในอาการบ่สบายของแอดวิไลนะครับ <coughs> ครับ แค่แอดวิไลบอกสำนีก็มีอาการเหนื่อยหอบนะครับ ครับก็ต้องพยายามมาพบมาเจอกับ FC คือเก่านะครับ ครับงวดที่แล้วนะครับตารางเงินล้านนะครับข้านบนของปูได้มาที่5 6 7ข้านล่างนะครับ0 1 2แนวทางชุดบนนะครับ แนวทางชุดบนก็คือแตก92แนวทางชุดล่างแตก26นะครับ นี่คือ งวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางของปูเข้าชุดล่างเป็นตัวกลับ0660นะครับนี่ ปรากฏว่าตารางเงินล้านของปูมา3ตัวนะครับ6กับ0นี่อยู่ล่าง2อยู่บนนะครับ มาถึง3ตัว ครับงวดนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับใส่เวลาบดนนะครับ นี่คือของงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ ให้แอดวิไลเขียนแล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ ครับมาเบิ่งกันแอดวิไลก็โชว์ให้ไปเบิ่งแล้วนะครับ มีความแปลกแตกต่างกัน บ่มันแตกต่างนะครับก็คือ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งนะครับที่ปู่ส่งมานะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ นะครับ นะครับนี่คือตัวเลข ที่ปู่ส่งมานะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งอีก เป็นยังแอดวิไลคือเอาให้เบิ่งนะครับก็คือ โทรศัพท์ก็มีปัญหานะครับ ที่แอดวิไลเอาให้เบิ่งนะครับเพราะว่า แนวทางตัวเลขที่ปู่ส่งมานะครับเนี่ย ได้เป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ได้เป็นตัวเก่าตัวเดิมแต่เพียงว่าเปลี่ยนตัวเน้นย้ำซื่อๆนะครับนี่ครับ วันที่1กรกฎาคมนะครับ เบิ่งให้ดี งวดวันที่1กรกฎาคม 2568 ได้ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ บางคนปฏิเข้าใจว่าแอดวิไลเอาคลิปเก่ามาลงบ่แมนนะครับ ได้ตัวเก่าตัวเดิม คือแอดวิไลบอกนะครับก็คือการนำเสนอ ได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้นนะครับได้ตัวเก่าตัวเดิมก็คือต้องเป็นสูตรของปูนั่นเอง ครับคานบนนะครับจะเป็น5 6 7ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ คานล่างครับ012เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเน้นย้ำนะครับ FC เดี๋ยวมาเบิ่งกันเอาวิ่งนะครับ แต่ว่าวิ่งนะครับเปลี่ยนเป็นตัววิ่งนะครับวิ่งงวดที่ผ่านมาจะได้8กับ7นะครับ งวดนี้ได้1กับ2นี่ครับความแตกต่างอยู่ที่เลขวิ่งนะครับ เอาวิ่ง1กับ2เดี๋ยวแอดวิไลจะเอา โชว์ของเขาเปรียบเทียบอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวทาง ตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับจะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ สูตรมัดรวมบนล่างเบิ่งให้ดี เข้ามาจับคู่กันเลยนะครับที่ปู่จับคู่มาให้นะครับ ก็คือ ได้ตัวเก่าตัวเดิมเพียงแต่ว่าเลขวิ่ง เปลี่ยนเลขวิ่งนะครับ50 51 52ต่อไปครับ60 61 62ถ้าตามแอดวิไลเบิ้งนะครับเลขอาจจะมาตัวเก่าตัวเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนหลัก นะครับเปลี่ยนหลักก็คือหลักหน่วยหลักสิบแค่นั้นนะครับ ต่อไปครับ 70 71 72เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ้งนะครับ นี่คือเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ จะเอาเปรียบเทียบกันนะครับ แตกต่างที่เลขวิ่งนะครับ จับคู่ได้มาแบบเก่า งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่จะวงกลมครับก็คือ 60 70 71 72นะครับ เบิ้งให้ดีนะครับความแตกต่างของงวดนี้นะครับ งวดนี้ปู่วงกลมแค่2คู่แค่นั้นนะครับงวดที่ผ่านมาวงกลม4คู่ 6006 แตกล่างเลขวิ่ง7กับ8นะครับงวดนี้เลขวิ่ง1กับ2นะครับเบิ้งให้ดี นะครับความแตกต่างครับก็คืองวดนี้ปู่วงกลมนะครับ71ยังติดอยู่นะครับปู่วงกลม71ครับคู่แรก คู่ที่2ครับ เป็น61ครับ ก็คือนำเสนอตามสูตรที่ปู่ให้มานะครับนี่คือตารางเงินล้านของปู่โคราชนะครับ ถือว่าสรุปให้มื้อนี้วันที่18เบิ่งให้ดีนะครับสรุปวันที่18บ่แม่นเอาคลิปเก่ามาลงนะครับเพียงแต่ว่าสูตรคำนวณของปู่ได้มาแบบนั้นนะครับ แอดวิไลก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับเลขวิ่งจะเปลี่ยนเป็น1กับ2งวดที่ผ่านมาวิ่ง8กับ7นะครับ แล้วก็งวดนี้ปู่วงกลมให้แค่2คู่นะครับ61กับ71งวดที่ผ่านมา60 70 71 72งวดนี้วงกลมให้แค่2คู่ครับ1กรกฎาคมเบิ่งให้ดีทั้งของเก่าของใหม่นะครับแอดวิไลเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่ง แคปหน้าจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปกับแนวทางตารางเงินล้านปู่โคราชนะครับอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ